เล่าต่อ ทีนี้เนี่ย เราก็เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงลอยออกมาจากตู้ที่เราอะได้เก็บ เครื่องรางอันชิ้นนี้เอาไว้นะ ลอยจากขวามือมาซ้ายมือแล้วลอยมาช้าๆ ชุดเป็นชุดเหมือนโปเยโปโลเยเหมือนลาดเหมือนเหมือนในเปาบุญจิ้นอะ แล้วมีเครื่องหัวด้วย ลอยออกมาเป็นเรื่องเป็นราว ฟืดจากซ้ายไปขวา ใช้เวลาลอยอยู่ประมาณแบบ ยี่สิบวิอะเธอ นานนะ เราก็เห็นเลย เราก็มานั่งนึกแบบ แต่ว่าความรู้สึกในใจลึกๆเนี่ย บอกว่าอันเนี้ยมันฟีลได้ว่าเออแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนแบบเหมือนไม่ได้แบบเห็นแล้วช็อกตกใจเหมือนเหมือนเวลาเราเจอผีอะ แบบอุ๊ยน่ากลัวอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเหมือน feel สวยๆงามๆเออเหมือน feel เราเจอนางฟ้านางสวรรค์เงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า แล้วแล้วเหมือนก็อิ่มใจเวลาเห็นน่ะ ไม่ได้แบบรู้สึก panic แต่ก็อยากรู้ในใจลึกๆว่ามาจากไหนวะเนี่ย เข้าใจปะคือนี่เมืองไทย เออ คิดจะขั้นคิดว่าจะจิตปรุงแต่งหรือเปล่า ดูเปาวุ้นจิ้นเยอะหรือเปล่าหรืออะไรไม่ใช่ ไม่ได้ดูอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องของจีนๆไม่ได้ดิวอะไรกับกับเกี่ยวกับจีนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นที่เป็นแนวนี้เลยไม่มี งงงิ้วอะไรก็ไม่ได้ไปดู แล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราต้องการหาคำตอบสุดท้ายอ่ะเราก็รู้แหละว่าในตู้อ่ะ มันบรรจุสิ่งนี้ครับ ก็คือเครื่องราง มาจากศาลเจ้าที่ไต้หวัน อันนี้เลย ซึ่งเราอ่ะ ไม่ได้มีอันเดียวคือเรา ซื้อมาเยอะมากซื้อมาแบบเป็นสิบสิบอัน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแต่ละอันอ่ะเหมือนเขาก็จะบอกนะว่าอันนี้ช่วยสุขภาพช่วยเรื่องการงานนู่นนี่ โดยเราอ่ะ ก็ แอบอธิษฐานขอ เออ เรื่องหนึ่ง เพราะเราเห็นแล้วนี่ว่าอ่ามีแม่นางเหมือนโปเยโปโลเยนะบินไปแสดงว่า แม่ต้องตามมาจากนี่ไต้หงไต้หวันหรือเปล่าก็เลยอธิษฐานดูก็ได้ ได้ในสิ่งที่ตนต้องการประมาณนั้น ใครเคยเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเครื่องเครื่องรางของขลังหรืออะไรเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับอยาก